ถอดโซ่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็ถอดโซ่เสร็จสองข้างแล้วเนาะค่ะก็สิยกเครื่องลงค่ะ ยกเครื่องลง ถอด
เหรียญดิเหรียญเหรียญเหรียญ
ชุดสายพานชุดเพลา
เดี๋ยวต้องไปตก
ยกเครื่องลงพี่น้อง จะสิยกจังไดใหญ่แฮงค่ะ
เหรียญเบากี้เลย
ก็ต้องรอขาลอกแล้วนี่เนาะ
เสียเสียหน่อยอยู่ด้วยเหรอ
มื้อนี้ช่วงเช้าสร้างเฮ็ดของสัปเหร่อค่ะช่วงบ่ายเฮ็ดของเฮาแต่ว่าค่าแรงมื้อนี้สัปเหร่อจ่ายเบิด ค่าแรงสร้างมื้อนี้
แล้วบ่ เก็บหมูยังบ่ นี่นะ
มื้อนี้เฮาก็มีสร้างใหญ่ในตำนานค่ะฝุ่นเสือเหลืองๆค่ะ
เริ่มใส่ได้ ถึงแต่ถึงไหนอยู่ถึง
ช่างหมูนะคะ ช่างหมู เสื้อแดงเราก็ช่างตุ้ยค่ะ ช่างตุ้ย ช่างหมู
เนี่ยจำบ่ได้ปะ ใช่สามเหลี่ยมนะ
ประสบการณ์มากกว่า10 ปีค่ะ <laughs> นี่ แรกรุ่นนี่รุ่นเดียวกันการทำงานรุ่นเดียวกันกับเสี่ยเบียร์ล่ะค่ะ ประสบการณ์ เก็บกู้มานำกัน เกือบ10 ปี ลวงคือกันโอ้บ่ลวงคือกัน ประสบการณ์รุ่นเดียวกันแต่ว่าบ่ลวงคือกันหรอวะ ตอนนี้บ่าวอาร์ตก็เริ่มประกอบ ปิดห้องให้สัปเหร่อแล้วค่ะ เฮ้ยใช้ลูกปืนถือบ่ละเฮ้ย
บ่ได้เปลี่ยน
บ่ ล้างเลย
นี่แล้ว
สัปเหร่อก็มาจากซื้อของแล้วค่ะ ตอนนี้ช่างใหญ่เรากำลังสิ เฮ็ดขาลอกเพื่อสิตั้ง เอาลอกสาวเครื่อง เอาเครื่องลงนะคะ รับน้ำหนักยกบ่ไหวค่ะเฮ็ดขาลอก คาน ลงทุนขนาดเลยอาจารย์เฮาหินเจียกะซื้อใหม่ ซื้อใหม่ให้ยืมพระมาตัวนี้เออซื้อใหม่
ซื้อไหมซื้อไหม ซื้อไปเฮ็ดรถ
โอ้ ตู้เชื่อม
ตู้เสียมก็ซื้อไหม
โอ้ตู้เชื่อมยี่ห้อหยังน้อนี่เนาะ
2,500
2,000
ตอนมันตายเนี่ย
ตู้เชื่อมก็ซื้อใหม่พี่น้องเอ้ย บ่าวอัดกับบ่าวตุ้ยกับประกอบห้องให้สัปเหร่ออยู่จ้ะ หามาเบิ่งทางฝั่งอัน บ่าวหมูเบิ่ง บ่าวหมูกับบ่าวดมเฮ็ดหยังกันอยู่ งานเดินบ่ทางนี้ เอามอเตอร์ลงบ่ปะเนี่ย
หายจ้า มาให้ดอกหุ้ม
บ่าวหมูกับบ่าวดมกะถอนมอเตอร์ค่ะ ขายจะขายมอเตอร์ขายจ้ะขาย เอามาบ่าวแสนซอยเขาดึงเนี่ยวะ หนักเลยนั่น
งั้นเอาเลย
ที่กว่านั่งให้กำลังใจ
หึ
เดี๋ยวอันยาวให้
จ้างดึงเลยจ้าง ไป ดึงกันมา กระดาน ยกซอย
ดูสปเชื่อมบ้างค่ะ
ตู้บ่เห็นก็สิละ
เอาไฟแห้งกว่านี้บ่
ตู้บ่เห็นก็สิละตู้บ่เก้าสิบ
<laughs> ปรับไฟให้มันแห้ง
ว่าเลยหูดอกตู้ไหม ก็นี่มันบ่ตรงกับเลข
เอาตู้อีหยังเออตู้สิมาสั่งขี้กากแท้ มาเบิ่งเด้อเขาสิเชื่อมอยู่บ่อยู่
เชื่อมยากนะมึงเล็กแบบ
เอาให้อยู่เด้อมึงอันตรายเด้อ ข้านเด้นี่
เตรียมไว้อยู่ซื่อๆดอก
ไม่ได้ชิมอะไรแฮะ
เฮ็ดกระเชื่อมให้มันแล้วเลยว่ะ
บ่อยู่ ฮะ บ่อยู่อีกแล้ว
ท่านขาดตา
โอ้ยว่าบ่อยู่แล้วเฮ้ยอายเขาแล้ว
อืม
มันก็รวมให้
ใช่ถือบ่ล่ะ
คิดว่า เดี๋ยว ตัวมึงริมอีกอันหนึ่งมึงไงนี่กูน็อตนี่แหละ อยู่น้ำกันหน่อยแล้วเนี่ยมึงเห็นมั้ย เลย
ริมสามเหลี่ยม อันใหญ่อยู่
ดีแบบได้อะ
ริมสามเหลี่ยมไหมริมสี่เหลี่ยมไหม ซึ่งมันอยู่ได้เลย
เดี๋ยวสิไปหา จะไปตีปุ๊บลง
น้ำแข็งมันบ่มีดอกน้ำแข็งอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้
ใส่ถือบ่น่ะ ประกอบไปรถบางอย่างสิซั่นล่ะ ถือไล่บ่นั่น
ได้เลย
ไล่ใดนี่
ได้คือกันนะมั้ง
ไล่ใด มึงจะมาว่าไล่ใดก็คือกัน
แต่มึงวะ
ให้เขามาเบิ่งอันนี้ ของเฟียงมึงนี่ เขาสิประกอบนั่น
ใส่ไปรถ
ไล่ใดเป็นไล่ใดนี่
ก็บ่ได้
หยัง
เร่งเร่ง โอ้ยเด็กเรียนอยู่แล้วแล้ว
จักตรงบ่ตรง
มาเอาไปกินของข้างในเนาะ
อืม
แล้วที่หนีใส่หนีมันบ่ฮะ
อืม
ไม่ได้ก็มันบอกให้มันบอก
นี่
ฮะ
ปอกมันดิ
ตัวไหน
ปอกมันดิ
งูเดี๋ยว
เอาปอกมามันต้องมีปอกตัวนี้
มีเลย มันบ่
ปอกมันดีสวมเลย
มันบ่
มุสูเก็บของไว้บ่ลือออกมานั่น
หยิบมาหมดหยิบมาหมดมีตัว
บอกว่าปอกมันอยู่ข้างลูกปืนบ่ ตัวนั้นบ่
ตัว
ไหน
เมื่อกี้ปอกหน่อยเห็นอยู่อันหนึ่งไหม
โอ้แม่น
ตัวนี้ไง
อันนี้ปอกนี่
ใช่ป่ะ
ทิ้ง
ตัวนี้เป็นบอกง่ายตัวนี้
ปอกมันข้างลูกปืนบ่เลย เห็นลูกกี่ทีบ่ ลูกใหญ่ไหม
คันคุณปู่ก็ตอนนี้ก็ ถอด มอเตอร์ลงเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่มอเตอร์ ขายเด้อขาย คู่นี้ขายนะคะ ขายจะขาย อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถอด เดี๋ยวพบเจอกันคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอลำลากันไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า